สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายพร พามาชมดอกแคค่ะ <laughs> เป็นแคป่าแคนานะคะเพื่อน นี่ค่ะ ยายพรมาเก็บดอกแค ทำเป็นพุ่มอย่างเงี้ย ก็สวยนะคะ นะเหมือนดอกไม้นะคะพุ่มดอกไม้ ดอกก็สีขาว อันนี้เขาเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่ายายพรมาเก็บสาย เนาะก็นี่ค่ะ เพื่อน ยายพรมาเก็บไม่ได้เก็บไปกินนะคะ อันนี้ยายพรกินจนเบื่อแล้วค่ะเพื่อนดอกแค ก็อันนี้ยายพร ว่าจะ แสงไหมคะ นี่ค่ะยายพรว่าจะเก็บไปทำน้ำหมักค่ะ เพราะว่ายายพรกินจนเบื่อแล้ว เป็นแคนานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกเขา อันนี้ยายพรจะเก็บไป ทำน้ำหมัก นะคะ ยายพรหมักได้เยอะแล้วล่ะ แต่คราวนี้ยายพรเห็นมัน ร่วงหล่นยายพรเสียดายนะคะ ก็เลยว่า เก็บไปทำน้ำหมักดีกว่า มีประโยชน์ เห็นมัน เป็นคนแบบเสียดายของนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อน ดอกแคเนี่ยนะคะเพื่อนเรานี่ค่ะ เราสามารถ เอาไป ทำอาหาร ลวกจิ้มพริกก็อร่อย ทำป่นหรือซุป เคยกินไหมคะ ซุป เดี๋ยวนะยายพรแกะแป๊บนึง เนี่ย แกะเราก็จะแกะเขาออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเกสรขมๆเขาจะมีรสชาติขมๆนิดๆนะคะ เพื่อนเราก็แกะออกมาแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็แกะออก เอาเกสรของเขาข้างในเนี่ยออกเลย ความขมเขาจะอยู่ที่เกสรเนาะ เราก็จะดึงเกสรออกรอแป๊บนะคะ ดึงเกสรออกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนาะ แล้วก็จะแกะออกแบบนี้เลยเนี่ย หรือบางคนก็จะไม่เอาก้านก็ได้เอาแต่ดอกขาวๆก็ได้เนาะแล้วแต่บุคคล ว่าเขาจะทานแบบไหน ก็ยายพรก็จะทานแบบนี้นะคะลวกๆแล้วเอาไป จิ้มน้ำพริก ลวกน้ำในน้ำร้อนนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็เอามาแช่ในน้ำเย็น นะคะ มาน็อกในน้ำเย็นอีกรอบหนึ่ง นะคะ ความขมเขาจะไม่เยอะ สามารถเอาไปซุป ทำเป็นซุปก็ได้ เป็นป่นก็ได้ ใส่ปลาทู แล้วก็ใส่ ข้าว เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ข้าวสิ เขาเรียกว่า งาคั่วนะคะ งาคั่วแล้วตำๆ เอามาใส่ ซุปค่ะ แล้วก็ซอย เครื่องปรุงใส่ อร่อยค่ะ เพื่อนลองไปทำ ทานกันนะคะ ก็นี่ค่ะยายพรก็อันนี้ยายพร มาเก็บไม่ใช่ว่าเก็บไปกินยายพรกินจนเบื่อแล้วยายพรจะ เสียดายค่ะเขาร่วงหล่นเต็ม ก็เห็นแล้ว มันก็แห้งเหี่ยวทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ยายพรก็เลยเก็บ ไปว่าจะไป ใส่ทำเป็นน้ำหมักยายพรเก็บไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะ เก็บแทบทุกวันค่ะ แต่ยายพรไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู <laughs> ก็นี่ค่ะ วันนี้ยายพรว่าอยากจะลงคลิปไม่มีคลิปให้เพื่อนดูก็เลยไม่รู้จะลงคลิปอะไรก็เลยเอาโอเคเอามาถ่ายคลิปดอกแคให้เพื่อนดูสรรพคุณเขาก็ช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เป็นยาระบาย นะคะ เนี่ยดอกแค ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆก็ ยายพรก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ ยายพรก็นี่ค่ะเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา ไปก่อนไว้โอกาสหน้าคลิปหน้ามาเจอกันกับยายพรใหม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาติดตามชมให้กำลังใจ ก็เป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวจ้า เป็นกำลังใจให้จ้า ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ เป็นห่วงทุกๆคน ก็ เราอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันก็เป็นเสมือนพี่น้องกันก็ห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกๆคน ทุกๆครอบครัวนะคะ ยายพร ก็เป็นห่วงนะคะ ดูแลกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า